เกิดอะไรขึ้น
ใช่ถ้าครูหมุนมันจะเกิดอะไรขึ้น นะถ้าครูหมุนมันจะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวนะครูหมุนให้ดูนะ
ดี
เด็กๆดูแล้วตอบคุณครูด้วยนะว่าเด็กสังเกตเห็นอะไร
มันว่ามันจะเหมือนรถเจาะ
มันจะเหมือนรถเจาะเหรอคะ
ไม่ใช่
เอาจริงเหรอ
เหมือน มันจะเหมือนแบบที่มันจะเหมือนแบบเวียนหัว ใช่แล้วก็เหมือนพายุ
แบบเวียนหัว
เหมือนพายุเหมือนพายุไม่ใช่เหมือนแบบพายุ
อ่ะ
เหมือนพายุดวงดาวอ่ะ
มัน อ๋ออ่ะดูนะคะมันจะเหมือนอย่างที่เด็กๆสันนิษฐานหรือเปล่าดูนะ
น่ะหมุนติ้วหมุนติ้วขึ้นเลย
อ่ะอะไรขึ้นอะไรขึ้น
มันขึ้นสีมันขึ้น
อ๋อ
สีมันขึ้น
เด็กๆบอกว่ามันมันมันหมุนขึ้นใช่ไหม
ลองหมุนดู
อ่านะ
ทำไมมันเป็นแบบนั้นอ่ะ
อันนี้มันไม่รู้ว่าเพื่อนเอาเล่นเมื่อวานนี้มันหักเดี๋ยวครูจะทำใหม่
มันจะเป็นสีอะไรล่ะ มันเป็นสีเขียว
อ่ะดูซิ
สีลูกเต๋อ
จะเหมือนกันหรือเปล่าหมุนขึ้นหรือหมุนลงอันเนี้ย
หมุนลงหมุนลงหมุนลง
อ่ะอันนี้หมุนขึ้นหรือหมุนลง
หมุนลง
อ่าหมุนลง
แล้วมันไป
อ่ะจริงๆแล้วมันไม่ได้หมุนเลยมันอยู่ของมันเฉยๆแต่พอพอกระดาษนี้มันหมุนปุ๊บเกลียวมันน่ะมันจะม้วนมาให้เราเห็นแต่ตาของเราเนี่ยรับภาพได้
ขี้ไก่ ได้เลย
นะ สมองเกิดเกิดมองเห็นภาพเป็นแบบไหน มองเห็นภาพเป็นแบบ
ก็ตัวด้านใช่ไหม
นะคะดูนะเอาตรงไหนดีเอาตรงนี้ดีไหม
เรือตะกาเข้า
อ่านะคุณครูจะม้วนแต่อันหน้านะอันหลังไม่ต้องม้วนนะคะ
ตัวด้านด้วย
ถ้ามันม้วนอยู่แล้วเด็กๆก็ไม่ต้องม้วนอีก นะคะ อ่าเด็กๆเอาไม้ตะเกียบสอดเข้าไปตรงนี้ ในรูนี้ แล้วเด็กๆก็ลูดขึ้นลูดลงแบบนี้ เด็กๆเห็นอะไรเด็กๆเห็นอะไรคะ
โอ้มันเหมือนดิ
ฮะ
ต้องเหมือนนก
อ้าวไหนลองทำให้ดูสิ
ตรงเนี้ย
อ่า มองเห็นจริงๆด้วย
เออ
อ่า
เราก็เดี๋ยวนะ
อ้าว เด็กๆไม่ต้องม้วนนะไม่ต้องม้วนนะครูม้วนไว้ให้แล้วสอดไปอย่างเดียว
บ้านดูอะไรวะเนี่ย เอา นะ มาทำอะไร
หนังสือนิทานด้วยถ้าเกิดเสร็จไปจะเล่านิทานให้ฟังแต่ว่าไม่น่าจะได้แล้วแหละ
ทำไม ต้องบีบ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 
เดี๋ยวห้องนั้นเขาจะมาละ
บีบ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 
ห้องเก็บแล้ว
ก็เสร็จแล้ว
อ่า อ้าวมา
มันไม่เห็นเป็นเลย
ลูดขึ้นมา
ไหนนะโดนเอาใหม่ลูก
อ่ะลูดขึ้นมาเยอะๆลูดขึ้นมาเยอะๆเออนั่นขยับได้
อ่ะหนึ่งสองสาม เออเก่งมาก
นี่เหมือนกันไป
อ่าลูดเยอะๆลูดเยอะ
เรามันทำได้แล้วอ่ะ
ลูดขึ้นไปข้างบนลูก
ๆลูดขึ้นมาข้างบน
เออ เอออย่างนั้นแหละตาถูกแล้วครับ
เออลูดขึ้นมาข้างบนสุดเลย
ไหนพี่วาน พี่วานให้มันม้วนใหม่
มันเป็นแล้ว
ผู้ชาย
ไม่ไม่ก่อน เออทำได้แล้วเพื่อน
ไม่ไหนลูกไหน
เราก็ทำได้แล้ว
สอดเข้าไปในรู
สอดเข้าไปในรูลูกสอดเข้าไปในรู
ทำไปแล้ว
อ่าแล้วก็ลุดขึ้นลุกลงโอเค
ได้เลย ก็ได้ไง จะได้ไม่ทำกันนะลูก
พิธีเปิดช่วงเช้าค่ะตอนเช้า
ลูกนี้โอ้มาแล้วมันติดอะทางกูอยากโอยเลอร์
ฮะ
อ่าดึงลูกดึงขึ้นดึงลงเร็ว
ปวดนะครับนี้เหรอ
อ่ะลองดูลองดู
แหม ขยับมือได้ด้วยเอานั่งลงที่ดาวจ๋อ
ทำได้แล้ว เออ
อ่า
เออเก่ง
ขยับ
ตกใจไหมครับ
มาก
ขยับ
เรา
อ่าขยับเออนั่นขยับมือได้ด้วยเห็นไหม
ทำได้ ที่นะหัวจะพับอยากมือได้ด้วยจัง
ขยับไว้นี่นั่งลง
อันนี้มันลูกไฟเลอร์
นั่งลงค่ะ
ไฟเลอร์ไฟเลอร์
ใครจะเปลี่ยนเป็นเด็กผู้หญิงก็มาเอานะมีเด็กผู้หญิงมีเด็กผู้ชาย
ไฟเลอร์ที่ควรป้าจะเปลี่ยนเป็นเด็ก ป้าจะเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นเด็กผู้หญิงป้าจะเปลี่ยนเป็นเด็กผู้ชายป้าจะเปลี่ยนเป็นเด็กผู้ชายเปลี่ยนเป็นเด็ก
เออเก่งมากลูก
เราก็ทำได้แล้วเราก็ทำได้แล้วดูดิ
เดี๋ยวถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโออ่ะ
ปากได้ด้วย
ถ่ายวิดีโอ
ทำแล้วมันลบไปเลยไหม
โอ้ ขยับ
มันลูกกระโปรงเลย
ขยับขยับ
ฮ่าฮ่าฮ่า เอ้ยเอ้ยเอ้ยลุดลุดลุด
ที่ลูกแรง โอ้
ลุกกันเลยหนึ่งสองไป
เอาเข้าไปเสียบเข้าเสียบเข้าไปในรูลูกเอาตะเกียบเสียบเข้าไป
ไปบ้านเรามี ทำไมมัน ได้
เออ
ทำไมมันขยับแขนนี่ ขยับเนาะ
โอ้เสียงเลย
ดูดูทำไมเป็นทำไม
ไหนใครทำได้